ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเก่งมูซาชิครับผมครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่บ่อเบิร์ดโพแจ้ครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำระยะให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับน้องๆ เอฟ ซี นะครับที่ขอมานะครับอยากจะเห็นนะครับเจ้าโพไซดอนโอเชียนฟอร์สตัวนี้นะครับนี่อ่าอยากจะเห็นเจ้ารอกโพไซดอนโอเชียนฟอร์สตัวนี้นะครับจับคู่นะครับกับเจ้าเมอร์เมดทอนะครับ อ่าวันนี้เราจัดให้นะครับเป็นเจ้าเมอร์เมดทอนะครับเมอร์เมดทอนะครับวันนี้เป็น พี สามสิบหก นะครับคันนี้จะยาวหกฟุตสามนะครับเดี๋ยววันนี้นะจะมาหวดนะครับทำระยะให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะรู้ว่าเจ้ารอกโพไซดอนโอเชียนฟอร์สตัวนี้นะครับเวลาตีทำระยะเนี่ยทำระยะได้ดีไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จัดให้ครับเดี๋ยววันนี้มาจัดให้เดี๋ยววันนี้จะมาหวดให้ดูนะฮะวันนี้นะครับมาหวดครับไม่ใช่มานวดนะสำหรับที่บ่อเบิร์ดเนี่ยแบบชุดนี้เขาเรียกว่าชุดสุดฮิตนะฮะชุดสุดฮิตก็คือจะมีเจ้าปังปังขาวปั่นรวมกับปังไส้นะครับเนี่ยมาถึงเราก็ปั้นตีได้เลยเนี่ยเพราะว่ากำลังดีเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มเติมวันนี้เราใช้เป็นหัวเชื้อมูซาชิตัวนี้นะครับมูซาชิตัวนี้นะครับนี่เราใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็ติ้งก็จะใช้เป็นปังแผ่นนะครับวันนี้เดี๋ยวลองไล่ลายนะครับวันนี้จะใช้ตัวเบ็ดเป็นคาชิมะนะครับสักครู่นะฮะ อ่าวันนี้นะครับเราจะใช้เป็นเจ้าคาชิมะนะครับตัวเบ็ดเราจะใช้เป็นเจ้าคาชิมะนะครับเบอร์สิบสี่นะครับคาชิมะเบอร์สิบสี่นะครับ แล้วก็นี่ ชิ่งอย่างที่เราเคยใช้ประจำนะครับชิ่งที่เราใช้อยู่ก็ใช้ประมาณชิ่งคืบนะครับชิ่งคืบหนึ่ง นะครับลองไล่ดูนะครับชิ่งคืบนะตัวเบ็ดคาชิมะเบอร์สิบสี่นะครับไล่ทุ่นลายเมตรนะครับวันนี้ไล่ทุ่นลายหนึ่งเมตรเดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างที่บอกฮะเวลาเราเกี่ยวติ้งนะครับผมจะพับนะฮะพับแบบนี้ พับแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาปลายตัวเบ็ดเนี่ย เกี่ยวเข้าไปตรงนี้นะฮะเกี่ยวเข้าไปตรงที่เราบีบไว้นะฮะเกี่ยวเข้าไป นะครับแล้วก็ควั่นขึ้นมาอย่างนี้นะครับควั่นขึ้นมาอย่างนี้แล้วตรงตูดมันเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ บีบอย่างนี้นะครับบีบอย่างนี้ นี่นะครับนะทีนี้เราก็จะเห็นแล้วเจ้าเนื้อขนมปังเหนียวๆตรงนี้นะครับมันก็จะหนีบอยู่ตรงตูดตัวเบ็ดอย่างนี้ทำให้ ทำให้ติ้งเนี่ยมันไม่หลุดง่ายนะครับเดี๋ยวเวลาพอมันลงไปในน้ำนะเวลามันฟูนะครับมันก็จะฟูชุดนี้ก็จะฟูนะครับตรงนี้ก็จะไม่หลุดนะครับอ่า แล้วก็เหยื่อนะฮะก็อย่างนี้เลยนะครับเพราะชุดนี้เป็นชุดสุดฮิตอยู่แล้วนะครับปกตินะฮะสายหวดนะมาก็ต้องนี่แล้วเราก็เพิ่มเติมเลย นะครับแค่นี้พอผิวๆก่อนนะครับ นี่แล้วก็โคโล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 อย่างเงี้ยนะฮะแค่นี้พอเลยนะครับหัวเชื้อตัวนี้ใช้ง่ายนะครับหัวเชื้อตัวนี้ใช้ง่าย แล้วเวลาปั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะ เอามือที่เพื่อนๆ ถนัดนะครับ กำขนมปังขึ้นมานะครับให้อยู่ในอุ้งมือแบบนี้นะครับแล้วก็เอาตะกร้อเนี่ย วางทาบลงไป แล้วกดลงไปนิดนึงนะครับกดลงไปนะครับเนี่ยให้จมไปในเหยื่อเนี่ยสักครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็หยิบขนมปังมาอีกเท่าหนึ่งนะครับวางโปะลงไปแบบนี้นะครับวางโปะลงไปให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วค่อยๆบีบนะครับ การบีบเนี่ยบีบให้พอดีนะครับบีบให้พอดีพยายาม balance เหยื่อให้ได้นะฮะนะฮะ center มาเห็นไหมพยายาม balance เหยื่อให้ได้เนี่ยเวลาแล้วพอเรา balance เหยื่อได้เนี่ยผลดีของการ balance เหยื่อได้เนี่ยเวลาเราตีเนี่ย นะฮะการตีของเราเนี่ยมันจะตรงนะครับและเหยื่อก็จะไม่แตกนะครับโอเคมาเริ่มหาตัวแรกเลยดีกว่า โอ้โห เล่นซะเข้าไป ลึกถึง พี อี เลยนะอ่า Poseidon Ocean Force เนี่ยตัวนี้เป็นเบอร์ห้าร้อยนะครับ เบอร์ห้าร้อยตัวนี้จุสายได้เยอะนะครับ จุสายได้เยอะนะครับ ผมลองให้แล้วนะครับ ผมลองประเมินดูให้แล้วนะครับ ผมลองกรอเอ็นนะครับ จากรอกเบอร์สามร้อยมาใส่นะครับ ก็ยังเหลือใส่ได้สักประมาณร้อยเมตรอ่ะก็แสดงว่าเจ้ารอกตัวนี้จุสายได้เยอะมากนะครับ สบายใจได้เลย วันนี้ผมก็เลยลองโดยการเอาสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ตัวนี้เป็น พี อี แปด นะครับเอา พี อี แปด ลองไปเจ็ดสิบเมตรนะครับ แล้วก็ใส่สาย เอ็น ไปสักประมาณประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ เนี่ยระยะตีกันหนวดผมตีไปถึงนู่นเลย เห็นไหมฮะ เห็นทุ่นไหม อืมเป็นไง Poseidon Ocean Force ครับ ตัวแรกมาแล้ว ตัวแรกมาแล้ว พี่เขากินหน้าดินก็ไม่บอก ตีทุ่นอยู่ได้ตั้งนาน มาแล้วจ้า มาครับ จับทางได้แล้วนะ ตีทุ่นอยู่หลายไม้นะ ไม่เอา ไม่เอา นะครับ อยากจะกิน กินหน้าดินนะ สรุปวันนี้ปลาบ่อเบิร์นะฮะ กินหน้าดินนะครับ ตัวแรกมาแล้ว มาหาตัวต่อไป จับทางได้แล้ว โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปกับเจ้าปลาตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ตัวขาวสวยๆแบบนี้นะใสแบบนี้นะนี่ยังไงฝากด้วยนะครับกับเจ้า Poseidon Ocean Force ตัวนี้นะครับกำลังจะเปิดตัวเร็วนี้นะมีให้เลือกด้วยกันหกสีเลยนะนะครับยังไงเพื่อนๆนะจัดนะรีบจัดนะนี่ของสวยของดีมาแล้วจ้า